สวัสดีนะคะน้องๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้มาเจอพี่ย่ากับแม่ปิ๊งนะ เราเข้ามาในกินหางปลากัน
กินทางปลา
เกมกินหางปลานะ เราก็ไม่
นี่คน skin พวกเราจะเป็นแบบนี้แม่บิงโชว์ skin เลย
นะแม่ขอรับไอ้ตะขาบก่อน
นี่แม่ skin ของพวกเราจะเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ skin จะเป็นอย่างนี้คือ skin จะเป็น อุ้ยมันเหมือนตัวตะขาบเลยเนาะ
มันน่ากลัวมันน่า
อ๋อขอ spin ก่อนสักที
โอ้ย
อ๋อยังหมุน spin ไม่ได้เหรอ อ๋อของแม่หมุนได้นะ
ของหนูก็หมุนได้แล้ว
ได้ยาอะไรไม่รู้มาคูณ2เนาะน้องๆเนี่ย โอเค เราจะเริ่มเลย
พี่ได้ตั้ง
ไปอันนี้เหรอพี่เอ
ใช่ประตูวัดเนโท
ไปแล้วนะ warp ไปแล้ว
เอาพี่ โอเค
อ๋อพี่ เฮ้ย อ๋อพอ warp มาแม่กลายเป็นเจ้าตะขาบเลยอะน้องๆ
มา
น่ากลัว น่ากลัวตัวเองจัง
แล้วโอ้โหแม่แล้วดูราชาดิ
แล้วเรากินอะไรอ่ะ อุ๊ย
ดูราชาดิ
เรากินไอ้แมลงมุมไม่ได้นะ ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อไม่แม่เราต้องขนาดประมาณนี้ก่อนถึงหนูน่ะเรากินแมงมุมได้
อ๋อเราต้องกินที่มันพอดีกับตัวเราถูกปะ
ใช่แต่หนูกินแมงมุมได้กินทุกอย่าง
โอ้นี่ไงแม่กินใหญ่เลย น้องๆกินแซบใหญ่เลย
แม่อยู่ไหนเอ้ยแม่เราเจอตัวเพื่อนหนูเจอตัวเพื่อนนะ
กินตะกแตนยงโย
ยงโย
โบทัดดอกจังปาไอ้ยาเกิดทันเพลงนี้ปะ
ไม่ หนูได้ทานนะแม่
<laughs> กินหนอนไส้เดือนกึ่งกึ๋ยค่ะน้องๆ ใช้ชีวิตเป็นเจ้าตะขาบ
แมงมุมขาว
ตัวร้าย ตะขาบตัวร้ายกินแมงมุมยักษ์ได้เฉย น้องๆหยึงหยึงหยึงอาหารทุกอย่างมีค่าเราต้องเก็บซะให้หมด
ใช่แล้ว
เนี่ยนอนนอน
ใช่แล้วนะคะทุกคน
พี่เอยังอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่เอ เนี่ยเราก็เฮ้ยเรากินตะขาบตัวนั้นได้ไหมอะเอย่าตัวสีอะไร
หนูไม่รู้ว่าหนูตัวสีอะไร
เอย่าได้เปลี่ยนตัว skin มาไหม
ไม่ได้เปลี่ยนหนูก็
อ๋อตรงเมื่อกี้เราเปลี่ยนได้นี่ไง skin เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นสีฟ้าก็ได้เนี่ย
เนี่ยแม่แต่มันเปลี่ยนไม่ได้เราต้องไปสุ่มมาก่อนเราต้องไปสุ่มมาก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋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 อ
สุ่มไข่ข้างบนนั่นนะแม่เห็นไหม
อ๋อไม่เป็นไรงั้นเราเอาแบบเรียบง่ายของเราเอาทำไมมันเดินช้าไปแล้วเหรอแม่ รับคูณ 3K มาน้องๆรับขนาดคูณ
รับคูณ 3K เลย
3K มาเพิ่มนะตอนนี้นะแต่เดินช้าจังเลยอะสงสัย
พี่ก็รับเหมือนกัน เพราะว่าเราตัวใหญ่ขึ้นไง
เมื่อกี้แม่ได้น้ำยาแล้วมั้งหรือตัวใหญ่ขึ้นก็ไม่รู้แหละมันก็เลยแบบว่า
อุ้ยพี่ไม่อยากมองตัวพี่แล้วอ่ะทุกคน
เป็นไง
มัน
ดูดิน้องๆโอ้หน้าขยะแขยงมาก
น่าอยากขยี้อ่ะ พี่กลัว
ใช้ชีวิตเป็นเจ้าตะขาบ
ถ้าเรากดกลัวก็อย่าดูคลิปนี้เถอะ
ใครชอบตะขาบมั่งเอ้ยมันมีอุโมงค์ให้เราลอดเข้าไปด้วยนะเอย่า
ให้เราไปหลบให้เราไปหลบแม่
หรอแต่มันจะไม่มีอะไรใช่ไหม
แม่พิง
แล้วมันจะไปทะลุออกอีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้
เฮ้ยน้องๆมันเข้ามาในรูอะไรเนี่ยจะเจอ งูหรือเปล่า
แม่เราไปตะขาบไปสู้งูได้ไม่ใช่หรอ
อ๋อ ก็จะสู้มันได้อยู่หรอกแต่ถ้าสมมติมันใหญ่กว่าเรามันก็จะกินเราอยู่นะ
แม่ไม่เจอหรอกนะ
โอ้น้องๆมันคืออุโมงค์รูเฉยๆนะคะไม่มีอะไรเลย
ให้เราเข้าไปหลบเฉยๆ
เราก็อุตส่าห์ตกกระจาย เอ้ยตัวอะไรสีขาวๆแมงมุมสีขาวก็มา
แม่ใช่แล้วมีตั๊กแตนยงโย่ด้วยทุกคน
เราสามารถกินเพื่อนได้ไหม
มีตั๊กแตนยงโย่ด้วยทุกคน
พี่เอเรากินเพื่อนอุ้ยเจอของขวัญอันสวยงามคืออะไรอะ
แม่เป็นตัวใหญ่มากเลยนะนั่นนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่นะโหแม่แต่ละ
9K อ่ะ
ว่าโอเคเลยรอดูเยอะ
โอ้แต่ว่าราชาคือ11ราชาตะขาบ 11M นะจ๊ะ
แม่10K
ดีนะเนี่ยเรายังไม่เจอเพื่อนที่เป็นตะขาบเหมือนกันเท่าไหร่ เอ๊ะ แล้วเพื่อนราชาเขาไปอยู่ไหนกันน่ะ
แม่
ฮะ
ดูหนูมาแอบตรงในพุ่มไม้
เอ๊ะอย่าไปแอบในพุ่มไม้หรอ
กลัว แม่บิงเป็นที่สามระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวตะขาบมันมาตาราชาตะขาบมันมาจะกินแม่ไปแล้วค่ะน้องๆโอ้ my god
แต่พี่มีที่หลบไม่พี่ แม่ ดูไม่มีใครรู้ว่าหนูอยู่ตรงนี้เลยไม่มีใครรู้ว่าหนูอยู่ตรงนี้
น้องๆ
รู้สิพ่อรู้อยู่
พอเราพูดถึงเจ้าราชาตะขาบมันก็มาซะเลย แม่ต้องมาเริ่มจากศูนย์ใหม่เริ่มจาก 10K ไอ้จาก10นะน้องๆนะ
โอ้โหแม่ปิงอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่หนูอยู่ที่3
โอ้โห ฮะ
มันดูแต่พี่แอบ
พี่เอพี่ระวังเหอะ
ไม่พี่แอบ
ไอ้ตะขาบมันมา
อยู่ในพงหญ้าทุกคนไม่เห็นพี่เลยเห็นไหม เนียนมาก
เนียนมากเลยเนาะ แต่ถ้ามันมาเหยียบพี่เอพี่เอก็จะนั่นอยู่แหละ เอาแม่ไม่สามารถเก็บได้นะเพราะว่าคะแนนยังไม่ถึง 2,500 นะในรับรางวัลสปินจิ เผื่อมันจะทำให้ชีวิต
โอ้แล้วจะเป็นยังไง
ฉันสามารถดีขึ้นได้
โอ้ my god ทุกคน
แล้วแน่นอนน้องๆชีวิตตะขาบนะแม่จะมีแค่3ชีวิตสำหรับการเป็นตะขาบซึ่งตายไปแล้ว1 และดูซิว่าอ๋อนี่พอแม่กินน้ำยาปุ๊บมันวิ่งเร็วเลยเหรอย่าโอ้โห
พี่ก็ตายไปแล้วลูก น้ำยาแม่น้ำยามันอยู่ตรงไหนอะ
น้ำยาว้ายตะขาบยักษ์มาอีกแล้วอย่ามาเย็นฉันนะว่าไม่โยนมันมาตามแม่แม่จะหลบรูตรงไหนได้อะรูอยู่ไหนรูอ้ายมันมาแล้วน้องๆมันมาแล้ว
ไปถึงตะกับ
มันจะกินแม่ตะขาบสีฟ้าเนี่ย โอ้ my god ฉันตัวเล็กแค่นี้เธอก็ยังอยากจะกินฉันเนาะ โอ้ยมันยังตามมาอยู่ไหมนี่ ไอ้ตัวนี้มันก็มา เอ้ยหารูไม่เจอเลยอะทีเนี้ยมันไปไหนละรู หลบแบบไอ้ย่าได้ไหมหลบ
หลบในพุ่งหญ้า
หลบ หลบได้ไหม
หลบได้
โอ้ยโอ้ยน้องๆเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้
แม่ทุกคนถึงพี่จะหลบในพุ่งหญ้ามันก็มาหาพี่ได้
ฮะ ถ้ามันเหยียบเราใช่ปะ
มันเหยียบพี่อ่ะพี่อยู่เพลิน
โอ้แม่เริ่มกินแมงมุมได้แล้ว
แต่ตอนแรกเราก็กินแมง้มุมได้ใช่ไหม
โอ มีแต่โหดๆเลยเนาะตะขาบตัวใหญ่ยักษ์เนี่ย
แหม
เฮ้ย
เริ่มจะกินไส้เดือนกันไหม
น้องๆใครเล่นแล้วเคยเป็นราชาแล้วมั่งมาขิงกันหน่อยนะ มาคอมเมนต์ขิงกันหน่อยนะ เฮ้ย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  เพิ่งพันเองโอ้ยเริ่มเดินช้าอีกแล้วน้ำยาหมดฤทธิ์
อุ้ยเพื่อนก็มาหาหนูทำไมก็ไม่รู้ขนาดหนูยังขนาดแค่
โอ้นี่ไงรูอยู่ตรงนี้มี
38 อยู่เลย ขนาดหนูยังแค่38อยู่เลยเพื่อนจะมาตามหนูแล้วว่า
หรอ
ใช่ หนูอยู่ใต้ตัวเพื่อนตอนนี้
ระวังนะเพื่อนมันจะจ่อกินเราอย่างเดียวเลย
มันล่อไปทางหนูอย่างเดียว
เอย่าอยู่ตรงไหนตรงเนี้ยแม่อุ้ยเห็นแล้วเห็นตัวใหญ่กว่าเราแล้ว เราจะสามารถกินเขาได้ไหมหรือเขาจะกินเราตอนนี้ เฮ้ย โอ้ my god 200,000กว่ามีแต่มันเราจะกินเราหนีมันก่อนยิ่งคานช้าๆอยู่ น้องๆหลบก่อนใต้นี้ ในโพรงไม้นะคะ น่าจริงน้องๆเห็นมันไหมนั่นน่ะเพื่อนใหญ่อ่ะ
เอาตัวนั้นน่ะ
เพื่อนใหญ่มากเลยอ่ะ เพื่อนอย่ามาทางนี้นะเพื่อนเดินไปทางนั้นแหละถูกต้องแล้วเพื่อน เพื่อนกลับมาแล้วค่ะน้องๆเราเข้าอุโมงค์ของเราก่อนดีกว่า
เดี๋ยวพี่จะปีนขึ้นไปบนภูเขา
พี่เห็นไหมตะขาบตัวสีฟ้าตัวใหญ่อ่ะพี่
เห็นค่ะ
โอ้ แล้วพี่อยู่ใกล้มันไหมอ่ะ
แต่ ไม่ได้อยู่ใกล้มันเฮ้ยอยู่ใกล้จะมา วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน
อยู่ใกล้แล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาตรงนี้ที่หนูจะขึ้นมาเป็นที่โอ้โห
Oh my god เมื่อฉันกลายเป็นตะขาบชีวิตฉันก็ยังโดนกิน โอ้นี่อุโมงค์ตรงนี้ก็มี เราต้องหาจำทางหนีทีไล่ไว้ดีๆน้องๆเวลามันมาไล่เรานี่
ขนาดเลย
หนีแบบหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว
แม่ยังไม่เจอกันเลยนะ
ไหนอะไอ้ย่าอยู่ไหนตอนเนี้ย
หนูขนาด10อะ
ขนาด10แล้วเหรอ กี่เคแล้วตอนนี้
อะไรหรอ
ความใหญ่กี่เคแล้ว ตอนเนี้ย
ก็บอกว่า21
น้องๆดูนั่นสิว้ายมันมาอยู่ข้างหลังแม่เฮ้ยมันมาได้ยังไงมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อุตส่าห์หลบมันซะอย่างดีเลยน้องๆ
แม่ หนูจะได้ 5M อ่ะ
โอ้ยเอารับสิรับสิรีบรับไอ้ย่าจะได้ใหญ่อลังการงานสร้างน้องๆแม่ตาย2รอบแล้วนะ
อ๋อแม่ พี่จะบอกว่า หมายถึงว่า
อะไรหรอ
พี่จะได้เข้าไปในนี้หรือเปล่าใน VIP หรือเปล่า พี่เข้าไปใน VIP ได้
แม่ก็รับ 5M แล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลย
ต้องเข้าไปใน VIP ก่อน
ไม่เห็นได้ 5M เลย
แม่ปิงจะต้องเข้าไปตรงที่มันเขียนว่า VIP
อยู่ตรงไหนอะ
หนูอยู่ใกล้ VIP
อ๋อ VIP นั่นน่ะเหรอ
ใช่หนูมีที่หลบแล้วคราวนี้เราก็สบายแล้วแม่เรารับ 5M แล้วเราก็สบาย
โซน V เอ้ยมันมาใครมา
แม่รีบเข้าโซน VIP ก่อน
โอ้ย เข้าได้แล้วเหรอนี่แต่กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าตัวเล็กมากแม่
เข้าได้แล้วไง กินของ แม่ปิ งต้องไปกินของข้างนอกก่อนแต่หนูพอกินได้ข้างในนี้
โอ้ ยเดี๋ยวแม่มันเท่าไหร่เนี่ยมีแต่พันขึ้นตรงนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ต้องไปกินข้างนอกก่อนนะน้องๆ
กินของขวัญ แม่ก็มี
โอ้ยมันออกมาอีกแล้ว
ตอนนี้พี่ขนาดใหญ่มากเลยทุกคน
โอ้ยน้องๆอย่ามาเลยให้โอกาสฉันได้เติบโต
แม่ดูหนูขนาดไซส์ แม่ดูหนูขนาดไซส์ M
โอ้พี่เอญ่าเดี๋ยวแม่เดินไปหาพี่เอญ่าเนี่ยเหรอพี่เอญ่า
อยู่ตรง VIP จ้า
ใช่พี่เอญ่าไหม
ใช่
โอ้น้องๆนี่พี่เอญ่าคือตัวใหญ่ตัวยักษ์นี่แล้วนะซึ่งพี่เอญ่าเนี่ยใหญ่มากแล้ว40,000 กว่านะคะแม่ยังกระจ้อยร่อยอยู่เลยเพราะแม่ตายไป2 รอบพี่เอญ่าตายสักรอบยังเนี่ย
ตายแล้ว
อ๋อตายแล้วอยู่เหมือนกันเหรอ
ใช่ว่าจะอยู่ยังไงอะเนาะทำไม
โอ้ยถ้าแม่ตายอีกครั้งหนึ่งคือ
สามลา
สีแง่แก่โอ้ยแม่
ตะขาบสีฟ้ามันมา
อยู่ตรงไหน
ตะขาบสีฟ้ามันอยู่ใกล้ๆที่หนูอยู่
มัน หา <laughs> มันอยู่ข้างหลังนะมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังโอ้ยหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนขึ้นภูเขาก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดน่ะติดน่ะโอ้ยตัวสีทอง น้องๆดูดิทำไมมันแบบรู้สึกยึกหยุ่ยในตัวเองก็ไม่รู้เล่นเกมเนี้ย รู้สึกไหม
พี่ก็รู้สึกนะแต่ถ้า
เหมือนกำลังจะโดนกินจริงๆแบบแล้วมันเป็นตัวตะขาบอ่ะเหมือนมันจะกัดเราเหมือนเราจะโดนกินเวลามันมาอยู่ใกล้ๆที่เป็นตัวอื่นแล้วตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ เจออีกแล้วแม่หนีก่อนเฮ้ยโซน VIP อยู่ตรงไหนโอ้ยอย่ามา ตาย
แต่พี่ได้รับเงินสด
แล้วมันจะเข้าโซน VIP กับเอญ่าได้เหรอตอนนี้แม่ตายออกมาเป็นคนใหม่แล้วเนี่ย
ได้
แล้วเอญ่าอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่ตรงโซน VIP
หาไม่เจอแล้วอ่ะกลัวลงไปแล้วเจอพวกนั้นน่ะ เอย่าแม่หาโซน VIP ไม่เจอแล้วดิ
นั่นไง
พี่ระวังไอ้ตัวทองมันกำลังมา
VIP แม่ไปเล่นโอ้โห
น่ะเห็นไอ้ตัวทองไหมนั่นเจอไอ้ตัวทองแล้วนั่น
เห็น มันจะเข้าโซน VIP ได้นะ นี่ไงหนูอยู่ตรงนั้น แม่พิงระวังตัวหนูให้หน่อย
ดูอยู่
แต่ไม่
เข้าได้ไหมแม่เข้ากับหนูได้ไหม
ได้ ไม่รับ VIP หรือไม่ใช่ลูก ว้ายตกหลุม
อ๋อ
เฮ้ยตกหลุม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  ตกหลุม นั่นไงหนู โซน VIP แม่พิงเข้าได้
โอเค น้องๆ แล้วนี่ก็คือพี่เอย่าอยู่ด้านหลังแม่แล้วแม่ก็ตายครบ3 รอบแล้วนะคะน้องๆค่ะกี้ใครเอาชีวิตรอดหรือเป็นราชาในตะขาบได้แบบนี้นะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จบกันแค่นี้กับชีวิตเจ้าตะขาบที่โดนกินตลอดอย่างแม่นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แต่ว่า ดูพี่สก่อนใครจะเข้ามาทำร้ายพี่ได้ตามเกิดใหม่
แล้วพี่เอย่าคือใหญ่ยักษ์มากได้130,000แล้วน้องๆ135,000แล้วนะคะขนาดนะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าใครว่างก็ดูคลิปต่อไปของเราได้เลยนะว่าสนุกมากๆเลยนะคะคลิปต่อๆไปนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าน้องๆบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย